สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ใส่ไอ้เนี่ยขาตั้งจักรยานเสือภูเขาให้ดูนะครับ จะมาทำให้ดูว่าวิธีใส่เขาใส่กันยังไง ก็เดี๋ยวก่อนอื่นก็แกะไอ้นี่ก่อน แกะถุงก่อนเพราะว่าไอ้นี่สั่งซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์นะครับ โอ้วัสดุโอเคอยู่ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีใส่กันเลย ก่อนอื่นก็ คลายน็อตให้หลวมก่อน เขาจะมีไอ้นี่อุดมาให้ก็เอาออกเลย ยางตัวนี้จะได้ถอดออก วิธีใส่มันจะง่ายนะเพราะว่ามันเป็น ใช้แค่หกเหลี่ยมตัวเดียวเอง อันนี้ไม่ต้องห่วงว่ามันจะไปขูดกับพวก เฟรมเรานะครับ เพราะว่ามียางมีอะไรรองมาให้ด้วย อ่ะจะใส่แล้วให้ดูแล้วนะครับก็คือ ก่อนอื่นเอาข้างหนึ่งออกก่อน เพื่อประคองมันไว้ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวใส่ล็อกทีหลังจัดทรงให้มันได้ก่อน นะ แล้วก็ บังคับประคองไว้ก่อน ก็ลองจัดดูก่อนนะก่อนที่จะล็อกให้แน่น ค่อยๆเข้านะครับ อย่าไปหมุนตึงเลยทีเดียวค่อยๆที ละข้างเข้าไปเรื่อยๆ เอาแบบตึงมือพอนะอย่าซัดหนักไปนะ เพราะว่าเฟรมมันอลูมิเนียมด้วย <coughs> เมื่อเสร็จออกมาจะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ ไอ้รุ่นนี้ดีอย่าง มันเลื่อนขนาดขาได้ เนี่ยโดยที่กด เพจตรงนี้แล้วก็ดึงลงหรือว่าเอาขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ครับ ก็เอาให้พอเหมาะแล้วก็ กดเข้าไปกดค้าง แล้วก็เลื่อนพอได้ขนาดแล้วก็ปล่อยแล้วก็เนี่ยประมาณนี้ จะเห็นว่าที่ทำมาให้ดูทั้งหมดเนี่ยไม่ยากเลย ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ อ่ะไอ้คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเป็นการ เอาขาตั้งจักรยานมาใส่ให้ดูอ๋อ ลืมไปอย่าลืมใส่ตัวนี้กันไว้แล้วกัน ที่ออกตอนแรก ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ